สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ของช่อง AJ Channel นะจ๊ะ พามาชมบรรยากาศสวนรอบๆบ้านตอนเช้าๆจ้า บรรยากาศดีขนาดเลยจ้า ป่าก็สิออกป่ารกๆแหน่ดอก เพราะว่าเจ้าของบ้านเพิ่นมักแบบนี้ เพิ่นก็สิมีน้ำตก บ่อน้ำตกเลี้ยงปลาไว้ในนี้ มีแมวเหมียว คือน้องเชษจ้ะ ตอนเช้าก็สิไปชงกาแฟแล้วก็ทำอาหารเช้ามานั่งกินอยู่หลังบ้านแบบนี้เป็นประจำจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าซัมเมอร์เนาะ อากาศมันดี เฮาก็มานั่งเอาบรรยากาศแหน่ สวัสดีจ้า AJ Channel มื้อนี้ก็สิมากินอาหารเช้า เพิ่งตื่น เมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงมันอ้าวหลายเนาะ คันแม่นเมืองไทยก็แม่นเห็ดออกอะล่ะจ้า ก็มีกาแฟ พอริดจ์คือเก่า กินจั่งซี้ ยามมื้อเช้ากินคือฝรั่งอยู่ ตั้งแต่ยามเว็นไปกินแต่ลาวอย่างเดียว <laughs> ไปกินกัน เดี๋ยวสิพาไปชมสวนตอนเช้าเนาะ กินอาหารเช้าเสร็จแล้วจ้า บัดนี้ก็สิพาไปเบิ่งสวนเนาะ ไปเบิ่งสวนผักเฮากัน ตอนเช้าๆ คือจั่งป่าดงดิบนี่ล่ะพี่น้อง แม่นบ่หมู่เจ้าว่า เบิ่ง บักถั่วกำลังออกดอก แต่ว่ามันมีอันเพลี้ยแหม คือจั่งมีเพลี้ยบ่ มันมีแมวอีกแล้ว แมวตัวนี้นี่ตามหลอกหลอนตลอดเลย เฮ้ย เบบี้ เบบี้ ไปไหน จะไปไหน ฮะ จะไปไหน เบบี้ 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 เชส <coughs> เบิ่งมันเป็นหมากแล้วพี่น้องนี่ เห็นบ่ นี่ เป็นหมากแล้วเนี่ย เจ้าของสวน เห็นไหมเจ้าของสวน บักเขือเคียก็ดกดก มีหลายหลายต้นเด้พี่น้อง ถั่วกำลังสิได้กิน เห็นบ่ หมากมันพุ้นน่ะ หมากมันสองหน่วยหั่น อันนี้ก็แครอท เห็นบ่ หมู่เจ้าเห็นบ่นี่ หัวแครอท โอ้ย ของมือซ้ำ แครอทหลาย <coughs> เบิ่งต้นบักเขือข่อยบัดนี้พี่น้อง ต้นมะเขือข่อยมันสิเป็นหมากให้กินบ่ เอ๊ะ มันสิเป็นดอกแล้วเด้ล่ะนี่ นี่ แต่เขาว่าชุดแรกนั่นให้เด็ดดอกมันออกพะนะพี่น้อง แม่นบ่ เด็ดดอกมันออก ดอกแรก ดอกต่อไปมันจั่งสิสมบูรณ์แล้วก็ติดว่าซั่น มะเขือเทศ เห็นอยู่บ่ จักหน่อยก็สุก ได้เด็ดตำกินกับตำบักหุ่งนั่นตั๊ว แครอทอยู่นี่ก็มีนี่ แครอท พาชมสวนตอนเช้าซื่อจ้ะ <coughs> เห็นบ่ มะเขือเทศเรามีเยอะมาก มีประมาณเกือบ 10 ต้นได้อะ อันนี้มะเขืออีกส่วนหนึ่ง มันสิออกดอกหมดแล้วตั๊วนี่แหม อันนี้ก็ <coughs> ถั่วอีกส่วนหนึ่ง มันก็เป็นดอกเป็นอะไรหมดแล้วแหละพี่น้อง ดอกเป็นหมดแล้วล่ะ ทีนี้เราจะไปดูในกรีนเฮาส์กัน <coughs> พู้นนะ หอมห่วยๆ เข้ามาในนี่ หอมผักอีตู่ หอมโหระพา <coughs> มันงามอีหลีเด้ เอาฮอร์โมนไข่ใส่นะ มื้อแลงสิเด็ดกินกับอิหยังหนอ แปะซะปลา อันนี้ต้นผักชีปล่อยให้มันแก่เนาะ เอาพันธุ์มัน สวยงามมาก สวยเหมือนคนปลูกเลยจ้ะ <laughs> จิล่ะ พี่น้อง อยู่ประเทศอังกฤษเด้เนี่ย บ่ได้อยู่ไทยแลนด์นะจ๊ะ ปลูกได้ส่ำนี้ก็ถือว่าเลิศแล้วนะจ๊ะ <coughs> งามเด้เนี่ย กระถางน้อยๆ ก็งาม เด็ดกินประมาณ 10 เทื่อแล้วล่ะ ก็คิดว่า อันนี้ก็สะระแหน่จ้ะ มีต้นกล้าผักชีที่เพิ่งปลูกใหม่ <laughs> เห็นบ่ หมู่เจ้าเห็นบ่ อันนี้ก็มีตะไคร้นิดๆ หน่อยๆ อันนี้ก็โหระพาอีก ข้อยสิบอก กะเพราปลูกยากยากเด้อพี่น้อง อันปลูกยากอีหลี ผักบุ้ง จักหน่อยก็สิเด็ดอยู่เด้ เด็ดแล้วมันจั่งสิแตกกอพะนะเพิ่นว่าเนาะ นี่ก็โหระพาอีก เรามีทุกอย่างนะจ๊ะ พริกเราก็มีสิ อันนี้ที่ข้อยเฮ็ดให้เบิ่งมื้อนั้นน่ะ แกงอ่อมอะ แกงอ่อมที่ข้อยใส่ใบตำแยนี่ล่ะ ต้นผักโขมฝรั่งที่ป๊อปอายกินน่ะนะ ที่ป๊อปอายกินในการ์ตูนน่ะนะ เรามีผักอีตู่กับใบโหระพานี่เยอะเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้คือหอมแดง หัวหอมใหญ่ อันนี้ก็คือหอมแดงคือกัน แต่ว่ามันก็ยังน้อยอยู่ อันนี้เมลอน น่าจะเป็นเมลอน <coughs> น่ะ มีทุกแนว อันนี้มันฝรั่ง สวนน้อยๆ บ่น้อยแล้วใหญ่อยู่ พี่น้องจ๋า เช้านี้ก็มีเพียงเท่านี้ล่ะจ้ะ จักสิเฮ็ดอิหยัง เอามาอัดวิดีโอตอนเช้าให้เบิ่งซื่อๆ ยามค่ำยามแลงพู้นล่ะ เพราะว่านี่ก็เพิ่งหัดเฮ็ดใหม่เนาะ ก็บ่ทันได้เก่ง บ่ทันได้รู้จุดเจ้าของอะนะ ฝากไว้แหน่เด้อจ้า ช่อง AJ Channel ผิดถูกอิหยังก็บอกกันได้เด้อจ้า เพราะว่าเพิ่งหัดเฮ็ดใหม่เนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แหน่เด้อจ้า สิได้แบบมียอดวิวหลายๆ สิได้เปิดใส่อย่างเป็นทางการ คือได้หารายได้ได้หั้นนะ ความหมายน่ะนะ บ๊ายบายจ้า